สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สมองสบอนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องมะลิพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาตักน้ำคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง น้ำกินเบิดเนาะ พ่อน้องมะลิกำลังล้างคุยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาขนขวดน้ำมาหาอยู่สางพ่อมื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง แล้วมาไกลโพด เฒ่าแม่เพิ่นตักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ตักน้ำพ่อแม่พี่น้อง
ตักเทใส่กระปุกนะ เทลงหมดนะ
เออ ปลากันท้องแตก
แตก ถ้าไปเชิงมันก็จะดีๆ มันจะเหนียว ใส่ ก็เอาตู้ก็เอาตู้ก็ยื้ออักมาล้างกะทีลงไปเลย
ฮะ
ยื้ออักน้ำนี่ตักล้างกะทีลงไปทางปากมันทีเด้ลูก
เฮามาตักน้ำสางอยู่นาบ่าวหมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็เทลงถังทางคุณเลยโลด มันเปื้อน
จากเฮือนเพิ่นลงมาสางก็บ่ไกลดอกพ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่หลังคาเนาะ
ละสอง อันนี้พออีกนิดนึง
โอ้ย มันไปหลุมนะ
น้ำก็สิบ่งามปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ถือว่างามเลยเนาะ เฒ่าแม่เป็นผู้ฮับ เฒ่าแม่เป็นผู้ฮับพ่อแม่พี่น้อง จ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องยังนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ลงมาตักน้ำพ่อแม่พี่น้อง พ่อน้องมะลิลงมาตักน้ำมา เอาของพ่อเฒ่าเซนจะติ วิธีตักน้ำบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง สางแซงนาบ่าวหมีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่เพิ่นเป็นคนหับอยู่เทิงรถไถเนาะ ยังเลยเฮ็ดแม่คันกอยาวนี่
เอากล้องส่องลงสามคู่เทื่อบ่แม่นบ่เขาอีทอน
จักแล้ว
เวลาตอนขึ้นตอนลงก็ เห็นบ่มื้อนั้นเฮาไปถ่ายมื้อนั้น เฮาบ่เห็นท่าตัก
ถ้าตักนะเห็นแต่ว่าบ่เห็นอัน
ตักกันก่อนอยู่สาง
เป็นคนหล่อ
บ่เห็นคนหล่อซะ เพิ่งเบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องคนหล่อซะ คันเป็นตักก็บ่ยากหรอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องมะลินี่บ่กล้าปานใด ย่านขู่ลงสางเลย อันนี้คนตักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่น่ะคนหับ
ขึ้นสูงโพดเนาะ ให้เอาอีกสองด้านขึ้นมา
มันตกนะ คือเฮียงอยู่นี่ เป็นเฮียงยังมันเพิ่งครึ่งกลางโลด มันจังแพ้โลด เป็นเฮียงอันนี้มันเพิ่งครึ่งกลางเลยโลด มันบ่เพิ่งติดโลด เอาเฮียงกัน
มาตุตัวนั้นมา แล้วก็แปะ มันเฮ็ด แปะหัว พอเฮามาหันเฮือนรถเขาไปเทมันเฮือนรถเขาเอง
มันฮะ เฮาใส่ทางยาว เฮาบ่ใส่ในทางตัดให้
ตักขึ้นมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่แพงนะ
กำลังสิเต็มพูยที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาน่ะบ่ได้กินน้ำซื้อเนาะ เฮากินน้ำอันสาง น้ำสางแซงเนาะ กินน้ำธรรมชาติ
น้ำบาดาล
น้ำใต้ดินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เต็มพูยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
มาสิหาใส่กระตุก
ให้คุยเด้
ฮะ
ให้คุย
มาขวดขวดนะ
มันหาย
บาดนี้เฮาสิเอาขวดในตะกร้าขึ้นไปให้ใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มัน <coughs> ตักในกระถางมันตักบ่ได้ได้ มีแต่ตักในกันรถมันเต็มเบิดก็ตักไปใส่มัน
เฮาเอามาสามตะกร้าเนาะของภายในอีแม่
เช้ามื้อ
เอา คือให้เฮาเอามาให้นำซะ
เขาบ่มีน้ำกิน
เอาคือเจ้าห้องก็แก้มือ
แก่บ่ได้เขาแก่เขาจะได้ขี้ยา
เอาเบิดคือกัน
มาแก่คือกันนั่นนี่
สมมติอะไรเห็นไหมคิดเกาะ น้ำกลงกลางเห็นไหมคิดเกาะแล้ว
หายน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตักขึ้นมาเต็มพูยแล้วแล้วก็มาหายใส่ขวดต่อเนาะ แต่ว่าขวดเท่ากับหลายขวดเติบได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสามตะกร้า
เอาขึ้นมาให้ที่ผู้หนึ่งนะแล้วไว้เด็กกระปุกเขาเด็กนะแล้วไว้
ไปหาแม่จอย น้ำสร้างบาดาล เจอำมาลากากี น่าเจอำมาลากากีได้เนาะ
อืม
เขาเจ้าบ่ได้ก้นกบก้นเขียดบ่เนาะคือบ่เห็นงัดเหอะพอปานใด สวนน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่น้องมะลิกับห้องก็ลงมาตั้งแต่รถไถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยห้องก็ลงมาตั้งแต่หายน้ำใส่ขวดเนาะซอยเท่าแม่เพิ่น ไว้ทำไมคันคอถือหัวเนาะ ตักขึ้นใส่กระพู้ไว้อีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาหายใส่ขวดแล้วแล้วมันบกเนาะ
หายจนเอา
ไป บ่แม่นตกอันลงสางแล้วบ่ ทางนั้นเขาเจ้าก็สิมาหากบหาเขียดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด้เนาะ เขาเจ้ามาหาขวดเขียดน้อยเขียดข้าค่ำพ่อแม่พี่น้อง แดดกำลังเริ่มออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน เมือนี่แม่น้องมะลิก็สิเมือหาซักผ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ เต็มรถเพื่อละ
เต็มแล้วพ่อแม่พี่น้อง เต็มรถไถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เต็มถัง
เอ้ย เต็มถัง ละเมอ เมือว่าสิชวนแม่น้องแทนกินส้มหมากม่วงว่าซะ ยังเมาแต่คิดว่าสิเอาหมากม่วงอันยังมากินกันดีมื้อนี้ เฮาก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องมะลิเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำบายดี บ๊ายบาย เมือแล้วพ่อแม่พี่น้อง